ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง รถอีแต๋นเพื่อการเกษตรครับมื้อนี้ มาขอเสนอ รถอีแต๋นใหม่ครับ เป็นรถหกล้อ เพื่อการเกษตรใช้บรรทุกมันบรรทุกข้าวบรรทุกอ้อยได้ครับผม มื้อนี้ เอาผมมานำเสนอ รถอีแต๋นหกล้อครับผม เป็นรถใหม่ครับต่อใหม่แต่ว่าตอนนี้ใส่เครื่องมือสองไว้ ในกรณีนี้เป็นหยังคือต้องได้ใช้ไว้ ใช้ขับ ใช้เดิน ใช้ออก โซนั่นโซนี่ครับผม เวลาลูกค้าเพิ่นสั่งซื้อ หรือว่าเพิ่นมาตัดสินใจซื้อกับเรา พวกผมก็สิถามลูกค้าว่าใช้เครื่องสิบสี่แรง หรือว่าใช้เครื่องสิบห้าแรงครับ ขึ้นอยู่กับเราที่คุยกันตกลงกันครับผม ท่านใดที่มองหารถอีแต๋นเพื่อการเกษตรอยู่นี่ครับกราบเรียนเชิญเลยครับผม เอามา ไปชมครับเบิ่งดูครับช่วงล่างหกล้อครับผม ใหญ่ครับ ความยาวสี่เมตรครับผม ความกว้างร้อยเก้าสิบห้า พวงมาลัย power ครับผม มีปั๊ม power พร้อมครับ รถพร้อมใช้ครับ ต่อด้วยช่างผู้ชำนาญงานครับ ประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีครับผม ครับเบิ่งช่วงล่างครับผม สโลว์มีพร้อม มีสโลว์พร้อมครับ บรรทุกอย่างเล่นๆนะครับเจ็ดตัน เจ็ดตันนี่ใส่หน่อยๆครับพอแล่นสบายๆแต่รถน่ะมันสามารถบรรทุกได้ สิบถึงสิบสองตันอยู่แล้วครับ รถอีแต๋นเป็นรถเครื่องสูบเดียวก็จริง แต่ว่ามันสามารถ บรรทุกได้ครับผม บางคนก็สิเข้าใจว่า เอ้ย รถอีแต๋นเป็นหยังคือบรรทุกได้หลายแท้คือเครื่องน้อยน้อย รถอีแต๋นมันเป็นรอบรถ ของโมเล่ครับ มันสามารถบรรทุกได้ ครับพามาเบิ่งครับ รถใหม่ครับเนี่ยรถใหม่ รถใหม่รถหกล้อ คลิปนี้ให้เบิ่งรถหกล้อครับ รถต่อใหม่ครับผม ต่อใหม่ครับ ความยาวยาวสี่เมตรครับ ใส่อ้อยนี่สบายเลยครับ ราคาเราเข้ามาคุยกันได้ครับ หรือว่าโทร สอบถามได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สามหนึ่งหนึ่งห้าแปด ศูนย์เก้าศูนย์สามสามเจ็ดเจ็ดสี่เก้าศูนย์ครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ หรือว่าท่านใดที่มองหารถ อยู่ หรือว่าท่านใดที่อยากหารถให้พี่ให้น้องครับ เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามเบิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปแต่ละรุ่นแต่ละคันนำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับ ครับกราบขอบพระคุณหลาย ๆ ครับผม สวัสดีครับ